อย่าบูชาพลังงานความจนทุกรูปแบบ เคยมีคำพูดที่เห็นได้ชัดเลย คนจนผู้ยิ่งใหญ่อ่าคำพูดนี้สโลแกนนี้ คนจนผู้ยิ่งใหญ่ แต่เลยไม่ถามหน่อย เวลาที่เขาจ่าหัว สมมุติว่ามันเป็นคอนเทนต์ใช่ไหมแล้วเขาเขียนว่าผู้ชายคนนี้ผู้ชายที่จนที่สุด ไม่มีแม้แต่ข้าวกิน คุณอยากคลิกคอนเทนต์นี้ไหม กับอีกคอนเทนต์หนึ่งผู้ชายที่รวยที่สุด เขามีวิธีคิดหลักคิดแบบนี้ ที่พ่อแม่เขาสอนมา คอนเทนต์เหมือนกันนะ ผู้ชายที่รวยที่สุดแล้วก็เขียน กับผู้ชายที่จนที่สุดถามหน่อยว่าคุณจะคลิกคอนเทนต์ไหนคำที่เมย์ถามเมื่อกี้คนจนผู้ยิ่งใหญ่ แล้วมันได้อะไรอ่าคุณต้องตื่นนะ นี่คือคำพูดของใครรู้ป่ะ Wallace D. Wattles ที่เขียนหนังสือ Science to Get Rich แล้วก็ Lady May เอามาถอดบทเรียน